เต่าเรียกแม่ ขอเวทีเพิ่มค่ะ โอ้โห เออข้างหน้ามีกลิ่นนิดหน่อยนะคะ ข้างหน้าเย็นเลยอ่ะ ขอเสียงตบมือหน่อยค่ะ
ขอบคุณมากนะครับ เดี๋ยวขอสัมภาษณ์นิดนึงตกลงโชว์วับโชว์วับนี่โชว์อะไรกันบ้างครับเนี่ยตั้งหรือว่าตั้งใจจะโชว์ใครจะตอบได้ อายเหรอครับ โชว์วับโชว์วับนะนิดหนึ่งนิดหนึ่งขอเสียงปรบมือให้อีกรอบนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมาก
สอบถามนิดนึงนะคะ ใช้เวลาการซ้อมนานไหมคะ
เอ่อสองวันครับ
สองวันเต็มเต็ม
วันเต็มๆเลยนะคะได้
หรือสองวันพักกลางวันเฉยๆ